สิ่งนี้สามารถเปลี่ยนอากาศให้เป็นน้ำได้แม้จะอยู่กลางทะเลทราย มันเป็นยังไง มาเดี๋ยวบรีฟให้ฟัง
จะดีแค่ไหนถ้ามีอุปกรณ์ที่ช่วยผลิตน้ำให้ผู้คนในที่ห่างไกลและยังแห้งแล้งได้ รู้ไหมว่าแม้จะมีน้ำมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก แต่มีเพียง สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะที่เป็นน้ำจืด และประชากรทั่วโลกมีมากถึง หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านคนที่ขาดแคลนน้ำ บริษัท sourceglobal จึงคิดค้น hydropanel แผ่นคล้ายโซลาร์เซลล์ที่แทนที่จะผลิตไฟฟ้าแต่กลับผลิตน้ำขึ้นมาแทน โดยใช้เทคโนโลยีที่เป็นความลับทางการค้า ซึ่งวิธีการทำงานของมันก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดูดอากาศเข้าแผงเพื่อสกัดไอน้ำก่อนจะกลั่นตัวเป็นน้ำ จากนั้นเครื่องจะฆ่าเชื้อแล้วเติมแร่ธาตุ เพียงแค่นี้เราก็จะได้น้ำสะอาดไว้ดื่มเรียบร้อย ซึ่งแผงผลิตน้ำอันเนี้ยจะมีตัวส่งสัญญาณไร้สายเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมเพื่อช่วยตรวจสอบประสิทธิภาพและแก้ปัญหาแบบเรียลไทม์จากระยะไกลได้ด้วย โดยหนึ่งแผงจะสามารถผลิตน้ำได้ประมาณเดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขวดน้ำไซส์ปกติ และปริมาณที่ผลิตได้ต่อวันก็จะขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศและแสงแดดที่ได้รับ นอกจากนี้ชายผู้เป็นเจ้าของไอเดียนี้ก็เอาแผงพวกนี้ไปติดตั้งไว้ให้ชนเผ่านาวาโฮในบ้านเกิดของเขาที่แอริโซนากว่า ห้าร้อย ครัวเรือนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทำให้ชนเผ่าเนี้ยประหยัดเงินค่าน้ำไปได้ถึง แปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์หรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปีเลยด้วยนะ
นี่แหละเทคโนโลยีที่จะมาพลิกชีวิตผู้คนอย่างแท้จริง